สบายดีตอนบ่ายพี่น้อง ครึ้มฝนครึ้มลม บ่มีฝนดอกครึ้มลมเนาะแบบนี้
มันไหล
บ่ดาวมาแต่ในเมืองปะลุงเอ้ยซื้อข้าวปุ้น คิดอยากข้าวปุ้น แต่ว่าบ่แม่นเจ้าอันที่เคยกินเจ้า
มาดูบ่วง
เจ้าอีกเจ้าหนึ่งบวงบ่
บ่เอาบ่วงมาดูสิเอาขีดเนาะ
บ่มีเล็บบ่
หัวเด็กกูมีที่ตัด ตัดที่บุเลย
น้ำน้ำซ้ำนี่เท่าไรดาว
จะขั้นเห็นนะ
สามสิบพันบ่ สี่สิบพัน
น้ำนะ
ซ้ำนี่ได้น้ำซ้ำ
โอ้ย
บ่ตีเขาแล้วยังกับแพงเลย
อืม ยังกาแฟบ่ว่า
นับตั้งแต่กะทิกับแพง
เนี่ยสิเห็นหน้ามันดิ ปูปลากับแป้ง
แม่นแหละ ปูปลาไก่
เกียทอดเที่ยถึงจะปะเนาะ
เดี๋ยวน้ำข้าวปุ้นซื้อเขามากินพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาทำ
แม่จะตักเอาใหม่
และแล้วเขาพูจังสิอัน น่าสิเป็นน้ำไก่เนาะหอมๆแบบนี้
อืม
หอมๆแบบนี้
อืมตึ
น้ำไก่
ล้างตักจะใหม่ปะ คือตักไปโลดหรอ
ของโปรดแม่ย่าแต่ว่าแม่ย่า ไปเลี้ยงงัวอยู่เล่าพูพ่อปู่ถาอยู่พู
บอกมามามันบ่มีหญ้าสิกิน มือยังสิได้
ก็เลยบ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเด้อแม่ย่าสิไปกินอยู่หลุมพูน แบ่งเอาให้เราแบ่งเอาปุ่นเนี่ยมัน ใช้ตำมะเขือปีจะได้
หู เล่นสิ
เออ
ตามช้างสิหมากนะ ใหญ่กินปลาทู กำลัง
จะตามจากหมา
ตำตัวสีหมาก
โอ้ยขันเจ้าหามาหัดบ่แหนนจะพอดีเฮีย ข้าวปุ้นสองสองกิโลบ่หรือสามกิโล
พูด
ฮะ
มันคือไปยังอีแหละ
บ่กินข้าวปุ้นบ่
หากินนะครับ
บ่กินข้าวปุ้นบ่
กินกินข้าวปุ้นแล้วเราจั่งสิไป
เออกินข้าวปุ้นแล้วจังไป น้องเนยนั่นไปเก็บผ้าให้น้องได้ไปผู้ผ้าน้องตกอะ
โอ้มันเป็นหวัด
น้องเนยลงเที่ยงเล่นโทรศัพท์ปะลุงเนี่ยแต่น้องอาชา น้องอาชาอันบ่เล่นโทรศัพท์ก็เลยขึ้นมา แบ่งเอาข้าวปุ้น
เอาถั่วไปตักกินแล้ว
อืมต้องใส่สวยแล้วเนาะ
ตากับบุเราขึ้นมาจ้ะ บ้าน เก็บผักขะแยงใส่กระตาไว้
ได้แล้วบวง บวงจะขั้นนะ
อันหนึ่ง
แบ่งไปกิน
หอนหอน
นี่มาแล้ว
อ่า
จะว่าอะไรของจีบเนี่ย
อ้าวมาโผล่มาหอพี่เลย
โอ้ย
ว่าน้องเนยไปนอนเล่นโทรศัพท์แล้วบอกปลาลุงบ่เห็นน้องเนยแล้วมาอีกแล้วปลาลุงเอ้ย
มาตามเคย
มาตามเคย
ถ้าไปกินแกงหัว
ห่วยว่าเป็นตาอยากเฮ้ย เฮ็ดปวกออกบ่ อะลี
อืมให้กินแกงหัว
ดอกจุ้มดอกบาน
เฮ็ดแกงแหงเฮ็ดปัวกันหน่อย
ห่วย
โอ
กัน้
กำลังดีใจเบิดเลยว่าไข่ใหญ่ออกเลยไข่ใหญ่ออกเลย
สวัสดีพี่น้องไปก่อน
ใครไงใครดอกกันไง
ไปไปกินอยู่ผู้ใดบ่เลี้ยงงัวปลาลุงเอ้ย
มาจิบขาวปอ ไปก่อน
รอบหนารอบหนาพี่น้องเอ้ย แล้วเขาสิเฮ็ดข้าวปุ้น กินอยู่เทียงคักๆอันนี้รอบนี้ซื้อเข้ามา
ซื้อมาแต่แต่เงินจากพันน่ะนะ
ปุ่น ได้ตำมักทั่วกับเขาแล้วก็ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นได้ซะ เออบ่เห็นเลย
ข้าวปุ้นก็ซื้อเขาในราคาประประมาณแปดสิบบาทนะพี่น้อง เก้าสิบบาทนะ
เอามาสาม
ซื้อเก้าสิบบาทก็ได้หลายเติบไปกิน
รวมทั้งน้ำทั้งตอนวะนี่
แม่น แต่ว่ามันสิแซ่บหรือบ่แหละยังบ่ฮู้สบายดีพี่น้อง ยังบ่ฮู้ว่ามันสิแซ่บหรือบ่
อ่ะยุบยุบสันโดษซากินสันใดต้องเอาให้สันตัวเองกิน
อืม
เอารถ
บ้าบักชัวย่างเนี่ย
เอามือเดี๋ยวเด็ดเอา
เอาผมก็เอา
เอาแหละรับผิดชอบกินให้เบิดกับเอาซื้อเป็นเงินเป็นคำ
สืบ
ซื้อเป็นเงิน
สืบ สืบนู้น
กินเบิดเสียดาย น้ำหน่อยนอนบ่ลูกเลยสบายดี น้ำหน่อยเลย จะกินไหมเธอน่ะ มาทำไมไปเอาถ้วยมาเด้อ
เอาหวยมาไว้
กินอยู่ไหน
อ่าหยิบเอาเอง อาซาก็หยิบเอาเอง
คือแล้ว
ซื้อมาให้กินได้นี่
เนี่ยไปลุงวันยังเริ่มไปกิน
กะปิปลาแพนมาดูหายเฮียน เอากะปิปลาแพนมาให้แน่
กะปิกะ
ผ้าแดงๆนะตัวปลาแพนฝางมาให้นะ
ฟ้าแดงหรือฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
ไอ้ผ้าแดงยังวะ
ยังหัวฟ้าแดงยังหัว เนยยังหัว ฟ้าสีฟ้า
โอ้ย
บ่เห็นไหน
เอามาโดดจักกะปิอยู่
ผ้าสีแดงๆอ่ะนะ อยู่ในตู้บ่หรืออยู่ไส
เออเห็นแล้ว
โอ้ยอยู่ในนอก
นี่
มามาสิคุยกับบักตัว
ขาว
ขาวบ่
กินได้อยู่ กินได้อยู่ กินได้แต่ว่าเนาะ
ได้หัว
อืม มันบ่คือกะปิกะเรือใบเนาะ เรามึง
กะปิบุมีกาชิมดู
กะปิกุ้งมันบ่ฮะ อืม
แซ่บแซ่บอีกเหรอ ฮะ
เอาตามความจริงบ่
กินนี่หน่อย
มันบ่ได้เค็มเลย
เออ อืม
มันออกนัวๆกะปิอันกะเรือใบน่ะมันสิแซ่บกว่านี้ แล้วแต่ผู้มักแต่ว่าอันนี้นั่น
อันนี้เป็นเอา
มันนัวมัน
มาแบบว่าทำน้ำพริกกะปิเป็นเนี่ย
อืม
กะปิเดือใบยังออกมาแบบอันนี้อันนี้กะปิ
จับเอารส
ชิบุมีชิบุมี ยี่ห้อยี่ห้อติดนะ
อืม
กะปิชาวบ้านว่าเลย
เนาะ
อืม
เบิ่งแต่ว่า
ชาวบ้านก็จะมักเอง
แต่ว่าเรือใบเนี่ยสีนัวกว่าข่อยว่า
เรือใบนี่ออกจากโรงงาน อันนี้เป็นเนื้อที่เพิ่นปั่นเองบดเอง
หมดเอง
เอามัน บ่เป็นหยังที่เนาะกินกะปิผิดกรรมอยู่บ่เนาะ เฮ้ยมาจานนะอาชาเอาพอแล้ว
เอาอะไร
อายุเหลือดเหลียดนี่ บ่บ่ กินให้เบิดได้เลยเด้อซื้อเป็นเงินเป็นคำได้เลย เอาฮุบออกมาอีกเลยไป เอาฮุบเข้าไปอีกเลย เฮ้ยน้องเนยอย่าว่ามานั่งกันพี่ที่เนยมาพี่งั้นมาพี่ งั้นมาอีน่าซ่านับเออน่าซ่างับมา มามามา ตับบ่ เอาไหม อาชาเอาบ่ อาชาบ่มักตับบ่ ผักเอาเอง
เอามา ตับมา
แข็งแข็ง
ผมมากินตับ
แข็ง
ตับแข็งบ่จักว่า
ตับตับแข็งตับบ่เป็นตะกินเนาะ
ถ้าเราไปตะกิน
เลือด
อาชาเอาผักเลยกว่า
เลือดเขาเจ้าบ่ผสม
ผัก
น้ำก่อนต้ม
มันบ่แม่นตับเด้พี่น้องเอ้ย
อืมแซ่บ
มันเป็นก้อนเลือด
แซ่บ แซ่บก่อนเหลือดได้เลยแซ่บ
เป็นยังจังหวะตับมันจะคือตับอะไร
ก่อนเหลือดได้เลยนะแซ่บแซ่บว่าเป็นตับได้เลยนะ
เออ
ป้าพระดา
ปลามันใส่
ปลา
จะเอาจนหมดเลยปลาที่โท
สำนี่ เราได้บ่อิ่มดอก
หืมอิ่ม
เรากินต้องสิบโล เด้อพี่น้องสดกระปุ่นแซ่บๆนำกันแซ่บไว้ก่อนแหละแต่ว่ายังบ่ทันได้ซิม
แซ่บ
แซ่บอยู่นะซ่า
แซ่บ
บ่ตามความเป็นจริงแซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บ
บ่แม่นแม่น้ำเฮ็ด
หืม
บ่แม่นแม่น้ำเฮ็ดบ่แซ่บก็ได้หรือว่ามันแซ่บบ่จ๊ะ
แซ่บ
ธรรมดาครับ คือว่า
ใส่ใส่กับปีลองเบิ่งเถื่อมันนัวแต่ว่ามันบ่ได้เค็มแฮง
อยู่ในอยู่ ให้คะแนนอยู่ในสิบคะแนนนี่สิได้อยู่ประมาณแปด
โอ้ถือว่าสุดยอดอยู่ได้ขนาดนั้นเนาะ
อืม
บ่ตก มันยังภายในซีมเบิ่งดูเฮาดูพี่ อืมจำกัน ประมาณแปด อืมใส่กะปิลงไปนัวๆเลยอืมลองใส่เบิ่งแซ่บนะ จริงๆน้ำบวงแยกเนาะจ้ะ อืมมันเชื่อคู่แล้ว ใส่บอกกะปิอืมแล้วก็
นัวบ่
ถ้ามันสวยสิบหาพอจัง
มันคือสูงใช่ไหม เป็นบดอยู่อ่ะ
ใช่ปะ เห็น
เป็นอยู่บนห้อง
เห็น
เห็นขักแล้วเนอะ
เอา ตั้งเอาก็ได้แล้ว
อืม
มันมอง
ทำหมวยลงเงิน ไปยัง
กินข้าวปุ้นมันมีผักกันหมดแล้ว ต้องมีผัก เรื่องผักบุรพาอ้าว
กินข้าวปุ้นบ่มีคุยกะปิบ่แซ่บ
บุรพาตัวเองกับบางละลายใส่ ผักแล้ว
ไปแล้วไหมเหาะโรงพยาบาล
ประทานแล้วแหละชนะปะ
เราเขาก็เฮียนกิน
ต้องใส่กะปิเบิกกันด้วย เอาใส่
เบิ่งนัวแล้ว
เอามากินกะปิ
มันบ่ได้แม่นปานใดเนาะ
ก็บริเวณแบบ
นี่จะคือเนื้อปลา
เนื้อปลาปั่น
ปลาแหลกแหลกสิ ปลาแหลกแหลก
ปลาเรือใบมันสิแบบมันมันดำๆอะเนาะ
แล้วเราไปเนื้อสิละเอียดกว่านี้เขาจะใส่เครื่องบดอันนี้สิบดปั่นเอาซื่อๆแล้วก็ปิ้งเนี่ยนะครับ
เป็นน้ำเลยเลย
อืม
ไม่รู้ว่าคักเลยอะ
นัวนัว นัว นัว ที่บ่มักกินมันนะ กะปิ คุยมักแตงกับกะปิเบื่อ คุยกันหมดกัน
วิสินปลา
อืมแบบนี้
ชาวประมง
ก็คือปลาแห้งนี่เนาะ เอาปลาแห้งก็หลาย แล้วก็อันนั้นเดียว อืมรสชาติติดใจเลย มันบ่เค็มคือคิดนี่เนาะ
ปีซึ่ง ใส่กุ้งกับมาไหม
แรงได้ใส่
เอามา เธอเนี่ยไปแล้วก็ใส่เบ็ดนะ
พอหนุดนะได้กบปกหลายหน่อย มีตัวอ้วน
เจ้ากินแบบว่าทุกนั่งแบบหญิงแห้งแล้วก็ตำใช้น้ำมันสูง บายเขา กินเบิดโดดของกิน
มันจะไปกินกัน
อืมเรื่องน้อยหนึ่ง
เอาบ่เขาบอกว่า
อืม อืม
เมื่อเดี๋ยวเอาอีกบ่
อิ่ม
มาซาเด้
ฮะ
เอาอีกบ่
เอาหน่อยหนึ่ง
เอาก็จับเอา
นะ
จับเอา
เออ
เสียงมันนะ คุณก็บ่เป็นจับเพราะว่าจับบ่เป็น
ฮะ
อืม เอาละ <laughs> ยังกันว่าจะ
จ๊ะเอ๊ะ นั่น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 
เอ้ย มาให้ยังกันเนอะเจอ
อืมโอ้ย
เป็นเหล็กบนซาเดี๋ยวนี้ เอา เมื่อเด้ ยังมี เฮ้ย กินยังกันนะจ๊ะ
ไปป่าลุง
อะไรเลย ที่ไม่ตับนะ เอามา
อิ่มแห้งแหละ
ว่ามา ไปมองฮะ
ให้หมอ
เจ้าที่เขาเจ้าเห็ดให้ตามตลาดนะ แต่เจ้าก็พอกินครับผม แต่กันเห็ดตามตลาดน้อยนะ เขาเจ้าจะประหยัด
นำไปใช้บ่
อืม
อันนี้จับ
ถ้ามันเกี่ยวขาแบบนี้มันก็บ่เมื่อยแล้วเนาะ
ลมมาเลย
คือบุกเกี้ยวสละ
เขาวันชุก
เกี้ยวทั้งนั้นน่ะทั้งทั้งหายตัวแคมทาง ไม่ของมันไทยอย่างของไทย ของขอเออ
มันผูกเขาตามมึงบ่จ้า มันผูกเขาตามมึงบ่ กูเบิกหักที่บุเบิดแล้วเบิ่งอ่ะ
ไป
มึงอ่ะ
กินหมด
รับหนึ่งข้า
กูเบิดแล้วกู
กินมาหมดบ่ No
มันพาแรงเลย
คิดว่าเขาตู้ให้นะ
แม่สิบบาทแล้วเนี่ย
ไปสิบบาทนึง
อืมแปดสิบบาทมือถูกไม่เลย
เกือบร้อยนะ
พี่
แปดสิบบาทหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็แปดสิบบาท
ได้เนี่ยเปิดข้างไว้เลย
หนึ่งร้อยหนึ่ง
แม่แม่กินแล้วไปจ้ะ
หนึ่งแสนก็ห้าสิบล้านแล้วก็ หนึ่งแสนก็ห้า
เอาเงินถูกอ่ะ
ห้าล้านก็หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยก็ห้าล้าน หนึ่งหมื่นก็ห้าร้อยหนึ่งหมื่นก็แปดร้อยหนึ่งหมื่นก็หนึ่ง หนึ่งหมื่นก็หมื่นหนึ่ง
เพราะว่าให้ใช้คุณกุ๊กลงไปอีก พอกันคลิปหนาเด้อปะลุงขอบคุณอะไรเด้อที่มาเบิ่งมาชมสบาย
สบายดี